ครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมได้กลายร่างมาเป็นโกเลมเหล็กกาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วได้มีปราสาทแห่งหนึ่งถูกปกครองโดยราชาจอมชั่วร้าย และคนคนนั้นก็คือลอร์ด XD พร้อมกับอัศวินรับใช้สองคน พวกเขาชอบที่จะออกไปปล้นของผู้บริสุทธิ์ ผมที่มีพลังของโกเลมเหล็กเลยจะต้องมาผดุงความยุติธรรม เอาชีวิตรอด 100 วันในร่างโกเลมเหล็กเลยจะต้องมาจัดการราชาจอมชั่วร้าย เป็นกำลังใจส่งพลังให้ผมที่กลายเป็นโกเลมเหล็ก กดไลค์คนละครั้งติดตามและกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะไปดูกันเลย โอ้ยสวัสดีน้องน้องที่น่ารักทุกคนของโซเจอร์ด้วยพบกับโซเจอร์ในตอนเย็นอีกครั้งในคลิปนี้โซเจอร์จะมาแปลงร่างเป็นโกเลม วับ โอ้โหโซเจอร์มีพลังของโกเลมแล้ว แล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นสาวน้อยได้เหมือนเดิมด้วย อ้อสวัสดีเจ้ามินเนี่ยน
อ่ะ
แกรูปลักษณ์แกฉันชอบเป็นพิเศษเลยนะ
อะไรนะ
กางเกงในแกฉันชอบมากเลยอะ เฮ้ยแกทำอะไรเนี่ยอย่าแกล้งฉันแกเป็นมินเนี่ยนนะแกทำฉันอย่างนี้ไม่ได้นะเอานมมาเอานมมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้วันนี้เรามีภารกิจต้องทำนะ
แต่หน้า คั้นนมหมูมากินเองดิ
ไม่มี
Oh no.
นี่ดูสมบัติของพวกเรานี่ สมบัติของโกเลมตอนนี้มันยังมีแค่นิดเดียวอยู่เราจะออกไปหามาเพิ่มกัน ป้าออกไปข้างนอกกันเถอะมินเนี่ยนเอออยากเจอน้องผู้โชคดีในคลิปเนี้ยน้องผู้โชคดีอยู่ไหนอะ
อยู่ที่ปราสาทของ XD
เดี๋ยวแกมาถึงปราสาทของไอ้เจ้า ลอร์ด XD ลอร์ดความชั่วร้ายนั่นน่ะเหรอ ในโลกนี้มี monster ด้วยนั่นไงนั่นมันลอร์ด XD นี่นานั่นใช่น้องผู้โชคดีจริงหรือเปล่าวะเฮ้ยไอ้ลอร์ด XD
อ่ะแกเรียกเหรอ
ลงมาดิไม่ได้จะมาทำสงครามจะมาดูชื่อ น้องผู้โชคดีตอบคำถามโดยจากคลิปที่แล้วน้องพีฟิลลี่นะครับวันนี้เป็นมังกรอยู่กับท่านลอร์ด XD ลอร์ดแห่งความชั่วร้ายเลยใครอยากเป็นผู้โชคดีอย่างนี้อย่าลืมตอบคำถามเยอะๆนะจ๊ะจะได้มาอยู่ในเกมกับพวกเราเอ้ยแล้วอย่าไปตีกับมันดิอย่ามันเปิดสงครามกับเรานะไอ้เจ้ามินเนี่ยนไปเลยหมดแค่นั้นแหละกลับภาษาโง่ๆแกไปเลยอย่าลืมเอาออฟตัดไปใส่ด้วยนะไอ้เจ้ามินเนี่ยนแว่นออฟตัดแว่นกรองแสงอย่าลืมสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์แฟนเพจเฟซบุ๊กเลยนะจ๊ะแล้วก็โค้ดโอเว่นรับเลยส่วนลด100 บาทโค้ดโอเว่นน้องๆนี่ออฟตัดเปิดร้านแห่งใหม่ด้วยอยู่ที่สยามซอย 5 ชื่อว่าร้านออฟตัด Eye Test Lab มีโปรแกรมวัดสายตาทันสมัยมากเลย มีโอกาสดีก็แวะไปได้นะจ๊ะสยามซอย 5 เปิดวันที่ 12 ธันวานี้
เดี๋ยว12 ธันวามันเลยมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอามันเปิดแล้วไงไปด้วยไปด้วยแล้วก็ใช้โค้ดโอเว่นนะว่าไอ้เจ้า คิงดีไม่ทำความชั่วร้ายกับบริเวณนี้อีกนะบริเวณนี้ถูก raid ไปเยอะเพราะว่าไอ้คิงดีนี่แหละ
แม้แต่ข้าวเม็ดเดียวก็อย่าให้เหลือ
มินเนี่ยนว่าแต่ไอ้พวกนั้นมันรู้ที่ซ่อนสมบัติเราหรือเปล่าน่ะ
ฮะสมบัติอะไรอ๋อ
สมบัติในบ้านของเราอ่ะไม่รู้ใช่ไหมดีแล้วดีแล้ว
ไม่รู้ว่ามันรู้หรือเปล่า
อย่าให้มันรู้แล้วกันนะเพราะว่ามันจะมา raid มันจะเอาทรัพยากรทุกอย่างไปจนแห้งหมดเลย
เฮฟวี่น้องโลลี่มานี
<laughs>
ผมบอกพวกนายกับเธอทำงานให้ฉันมานานฉันขอแต่งตั้งให้ผู้นายเป็นอัศวิน
ไม่ใช่แพ็กเกจ
ขออนุญาตแต่งตั้งพวกเธอสองคนเป็นอัศวินเอาดิไป
โอ้เป็นเกียรติอย่างมาก
ลอร์ด XD นั่นเหรอไม่อยากเชื่อวันนี้แกจะมาเป็นท่านลอร์ดได้นะฮะเพราะแกไม่เชื่อว่าอะไรลอร์ดคนนี้แล้วอ่ะก่อนที่แกจะมารับมรดกอ่ะ
ลอร์ดทาชังกา
<laughs> ลอร์ดทาเจนกา
ได้ข่าวว่าหลอดคนนั้นก็สามารถอะไรนะยึดครองประเทศหนึ่งด้วยมือเปล่านี่
ไปปฏิบัติหน้าที่ยึดทรัพยากรได้เลย
Sir yes sir
มันทำจนได้ถึงเวลาปกป้องทุกอย่างที่ปกป้องได้โดยเฉพาะหมู่บ้านของฉัน
เป็นเรียกภาษีประชาชนเนี่ยเธอ
เอ้ยอะไรวะมิเนียนนี่ตัวอะไรอยากรู้อะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะในโลกเนี้ยหวัดดีเราสวยไหมนาย
นั่นมัน Big Buffalo โว้ย
มิเนียนอยู่ไหนในนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเอ้ยแกะทองนี่ก็คือแกะหายากอ้าววันนี้ไอ้เจ้ามิเนียนเอาแกอยู่ไหนละเมื่อกี้ฉันเห็นแกอยู่อย่าให้พวกนั้นมาเห็นเด็ดขาดเลยนะมันเอาไปเชือดทิ้งแน่เลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันกินหญ้าได้นี่ไง
แต่เขามัน <laughs> มันกลายเป็นแกะปกติไปแล้ว
โอ้ยเอาเข่าคืนมันไป เอาใส่กล่องไว้เดี๋ยวมันก็ติดกลับเอง
What the?
เราออกไปสำรวจกันดีกว่าเราต้องหาทรัพยากรหาแบบบริสุทธิ์อย่าทำตัวเร็วเหมือนในพวกลอร์ด XD
เหมือนมีคนนินทา
ฮัชิว
อืม
โอ้ยโอ้ยอย่าตีฉันเลยนุ่นนุ่นนุ่นลอร์ด XD เฮ้ยจิ๊กซอว์ปะเนี่ย มาจิ๊กซอว์มาอยู่ตรงเนี้ยมิเนียนฉันต้องการอาวุธที่ดีกว่านี้นายสามารถให้ฉันได้ไหมขอของได้ไหมนายเราอยากได้ของอ่ะเราต้องการเพื่อปกป้องหมู่บ้านของพวกแกเราควรจะ
เบ้
<laughs> นี่ซอมบี้ปะดีเลยแกซอมบี้กลายเป็นหมูไปแล้ว
มันยังกัดเราได้เหรอเนี่ย
กัดได้ดิเมื่อกี้มันจะกัดฉันเห็นป่ะเอ้ยไม่ใช่ครับมีของให้ผมไหมครับ
นั่นไงหมู่บ้าน
มันมาอีกแล้วเราไม่มีของซ่อนตัว
โอ้เมดูซ่าโอ้เดินไม่ได้โดนเมดูซ่า
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ฆาตกร
นี่คือการเอาของเอามาให้หมด
ช่วยด้วยจะตาย
เดินไม่ได้โดนเมดูซ่าแช่แข็ง
อะไรวะเมลูซ่าโอ้มีเมลูซ่าด้วยเหรอ
เอาเงินมาเดี๋ยวนี้
ไม่มีให้ออกไปมีแต่แว่นออฟตัสเอาไป
เสียงใครอ่ะ
เสียงของสาวน้อยคนหนึ่งไง
คุณผู้หญิงมาทำอะไรหมดเนี่ย
เอาแว่นออฟตัสไปขอเลื่อนการจ่ายภาษีออกไปได้ไหมเอาแว่นออฟตัสไป
โอเคโอเคโอเคได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยนั่นมันควายปะไหน
มันไม่ใช่ควายธรรมดามันคือ Big Buffalo แต่ถ้าไม่จ่ายค่าภาษีนี่โหดใส่นะแต่บอกให้
จำใส่กระโหลกของพวกมึงไว้นะ
ไปเลยกลับไปเลยพอได้แล้ว
โอ้โอ้
อ่ะ
อ้าวไอ้นี่
มีฆาตกรหลงมาในยุคนี้ได้ยังไง
เมนูซ่า
เกิดอะไรขึ้น
เมนูซ่า
เมดูซ่าอย่างนั้นเหรอ
ช่วยด้วยเมดูซ่าตบเรา
เมลูเซ่เมลูเซ่
เดินไม่ได้
ไม่รู้สิเอาเฮ้ย
ช่วยด้วยเดินไม่ได
เป็นถึง้เทพจิ๋วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเต็มเลย
มันอยู่ไหน
ขโมยเอ้ยซอมบี้เป็นหมู โอ้ยวันนี้ซอมบี้เยอะว่ะเรากลับบ้านลงก่อนดีกว่า
เรียกมินเนี่ยนมาแล้ว
โอ้ย
มิเนียนกลับบ้านก่อนฉันได้ของจากไอ้เจ้าเด็กมาแล้วทหารเด็กมันทำของทิ้งไว้
อะไรอ่ะ
ที่นี่ไม่มีอะไรที่นี่ไม่มีอะไร
นี่ฉันทำไมเนี่ย อะไรสีทองทองอยู่ข้างในอ่ะนั่นใช่แพ้ทองคำไหม
อยู่ทัน skeleton
ไอ้มีทอง
มิโนทอร์มาแล้ว
โอ้
เฮฟวี่ถอยกลับปราสาทก่อน
ลอร์ด XD ลอร์ด XD
ไม่นะนั่นมัน
บัฟฟาโล
โอ้ยผีมาไงวะ
อะไรวะเนี่ยอะไรนักหนาวะ
กลับปราสาทก่อนกลับปราสาทก่อนเถอะ
มินเนี่ยนทำไมในโลกนี้มันมีแต่อสุรกายจากกรีกก็หมดเลยเนี่ย
วิ่ง
บิ๊กบัฟฟาโล
วิ่ง
รู้ว่าเขาจะวุ่นวายจังนะ
วิ่งเฮฟวี่เมดูซ่าวิ่ง
บอกเลยว่าแถวนี้มันเถื่อน
เก็บของเก็บเซตนี้เอาไว้
ซอมบี้เต็มไปหมดเลยมันมาหลงยุควะเนี่ย
เจ้าอยากกินเนื้อทำเนื้อให้กินหน่อยได้ไหมหนูอยากกินน่ะ
ตอนนี้ไม่มีเนื้อเลยต้องไปหาเนื้อต้องไปหาค่าอะไรมาเอง
วาย
งั้นเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า
เมื่อคืนทำได้ดีมากเลย
โอ้ขอบคุณมากอสูรแคลเซียม
เอาละ
โอ๊ยอะไรตีวะ ไอ้มินเนี่ยนฉันเห็นนะแกทำอะไรเมื่อกี้เจ็บ
โอ้ลูกไฟวิญญาณเยี่ยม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 
หาอะไรกินกันดีกว่าหมูคงไม่ใช่อุ่นๆนะ วัดมันเป็นเดดพิกอย่างเงี้ย
ตาย
<laughs> เอาจะกินยังไงอะ
ต้องแล่เนื้อมันไง
แซ่บอีหลี
แล่เนื้อเหรอเอาแล่ให้ดูหน่อยสิเออเนี่ยตรงเนี้ย
เออมีแคมป์ไฟพอดีเลย
มีฐานของใครไม่รู้อะที่โหล
มีแคมป์ไฟพอดีเลยนี่ไง
เอาแล้วจะกินยังไงอะทำให้กินหน่อยหนูอยากกินยังเลยหนูจะได้แข็งแรงมากขึ้น
นี่ลามินี่ เออแล้วก็รอ
<laughs> อร่อยแน่เลยอยากให้เป็นอุ่นๆมากกว่า
เราจะปิ้งคุณอูเหรอ
เฮวี่เอาหมูมาทำได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
รีบไปที่บ้านแกเลย
ไก่ก็ทำได้นะเนี่ยดูดิเนี่ยเสบียงอาหารฉันดีเลยเนี่ยบับ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
ไม่เป็นไรอยากกินตอนนี้เลยมันหิว
มีชำแหละได้ก่อน
ฮ่าฮ่า
โอ้ยชิบหาย
เฮ้ยสุกแล้ว
แดกกันได้แล้วไอ้พวกเวร
อะไรสุกๆฮะหมายความว่าไงอะไรสุก
อุดๆในอนาคตไงเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะกอบบินเหรอมันกลับมาบ้านแล้วมันตามกลิ่นกินหมูมา เฮ้ยตัวเล็ก โอ้ชุดเกราะเหล็กโอ้ตีโคตรแรงเลยเจ็บ
มากินหมูกัน
กินหมูกินหมูกินหมู
ๆฉันได้กลิ่นฉุนๆมาจากระยะไกล
อะไรนะ
จมูกดีจริงแบ่งกันแบ่งกัน
จมูกของฉันนั้นวิวัฒนาการมาให้เหนือกว่ามนุษย์ถึงพันเท่า
โอ้ยโอ้กินอย่างนานเลยแล้วนี่อะไรอะทรัพยากรหรือไม่เอ้ยนี่มันไอ
มากินน้ำมาก
ได้กลิ่น
พวกแมงมุมที่มากัดชาวบ้านนี่หนาอันนี้ทำลายได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย นั่นตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยโดนอะไร
โอ้ยระวังระวังระวังเจ้ามินเนี่ยนฉันขอโทษ
แปลงร่างเราจะเข้ายังไงวะ
เฮ้ยนี่ไงเขาได้เขาได้แค่ฉันไม่กลัวละ
เฮ้ยเว้ยรวมกลุ่มมันรวมกันที่หน้าปราสาท
โอ้แย่จังเลยกำลังจะเดินไปหากินเนื้อเลย
แจกจ่ายเสบียงกันก่อน
มันมี ธงแมงมุมมาแล้วก็ขวดโหลอะไรไม่รู้อะ เอ้ยมีของเก็บไปเลยมันเป็นแค่ธงแมงมุมอะเฮ้ยแมงมุมนี่อยากคิดจะลองดีกับกล้ามตูด
รีบมาเลยก่อนที่แกจะอดอาหาร
เออเทนเซอร์ข้ากลับมาแล้ว
มัน
โอ
ใช้ได้แหละ
้
มีมิโนทอร์มาติดอยู่ในเนี้ย
นี่ไป เตรียมบุกยึดพื้นที่ต่อเฮฟวี่
รังแมงมุมถูกทำลายโดยโกเลมยักษ์
เฮ้ยเฮฟวี่เล่นเพลงเหรอ
ใช่แล้ว
ฉันพร้อมแล้วนะไหนลองเล่นไปฉันฟังหน่อยดิ
จัดไปครับ
อืม
เขาเรียกว่าโน้ตมั่วเล่นมั่ว
เฮ้ยมันร้องมันเล่นไปพร้อมกันนี่หว่า
นี่เพลงก่อนจะไปลบอ่ะ
ใครนินทา พวกเราพร้อมแล้ว
ไปกันเลย
ได้
เฮ้ย
นำไปเลยท่านผู้นำ
มันจะเอาอีกแล้วอ่ะเราไปดูกันไหมฝากเอาของไปเก็บที่บ้านให้หน่อยนี่เอาไปเก็บไว้หน่อย
ไม่ไหวหนักไป
ยกไป
ไม่ไหวตัวแค่นี้เอง
ลุย
งั้นเอาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
โอ้นี่อะไรเนี่ย
ใช่พอดีในแบบนี้มันจะมีของในไหเห็นไหม
แอปเปิลทอง
นี่ไง
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
แอปเปิลทอง เฮ้ยอะไรวะ
ว้าว
เฮ้ยแอบก่อน เฮ้ยมันจะล่าเย่มันจะล่าเย่
โอ้ เฮ้ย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 
หลอด XD
เฮ้ยไม่จัดการเจ๊
นี่แหละ
ตาย
เรียบร้อยไปแค่แยกแท้
ไปล่ามันไม่โกงกันต่อ
โรลีวิ่งหายไปไหนแล้ววะ
โอ้หมู่บ้านหมู่บ้าน
ไม่ใช่หมู่บ้านตรงนี้หมู่บ้านตรงนี้เราค่อยมาเลททีหลัง
พอเลิกเลนหมู่บ้านฉันสักที
ไงแคมป์ด้านหน้าเฮฟวี่เลทมาเลย
มาตั้งแคมป์ในที่ที่เราไม่อนุญาต
เดี๋ยวพวกเขาไม่ทำอะไรพวกเขาไม่ทำอันตราย
นี่แน่ <laughs> ตายซะ <laughs> เรียบร้อย
โอ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้
โกเลม
เฮ้ย
ห้อง
เห็นลงน้ำมันว่ายน้ำไม่เป็น
มันเป็นหุ่นยนต์นี่มันแพ้นะมันไม่ใช่มนุษย์มันเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบหนึ่ง
นี่ต้องฆ่าหลอดก่อนเลยดีแหละ
ท่านสู้มันไม่ได้หรอกมันแข็งแกร่งเกินไป
มาสู้กับฉันสินะจริงอะ
เดี๋ยวคุณมันว่ายน้ำเป็นได้ไงวะ
ฉันไม่ใช่หุ่นธรรมดาเว้ยเอาของแกมาให้ฉันอย่างนี้เอามาฉันจะเอาไปคืนประชาชีให้หมดเลยคืนอธิปไตยให้กับประชาชนเดี๋ยวนี้เป็นแค่หลอด XD แท้
You want to die early.
ฝีมือเทียบไม่ได้กับ พ่อของแกที่ตายไปแล้วเลย
เอา
เฮ้ยแม่งบอก
นี่ใครวะเนี่ย
ในนามของพระบิดา
โอ้ เป็นผีก็ไล่ได้ <laughs> ไม่กลัวหรอก
ฉันยังไม่ทันได้พูดเลยเลยเฮ้ยฆาตกรมันจะฆ่าฉันแล้ว
โอ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย
พวกมาดิ
มินเนี่ยนเราไปพักที่บ้านหลังนั้นกันก่อนดีกว่ามันดึกแล้วมินเนี่ยนจะไม่สนใจให้ของอะไรฉันหน่อยเหรอ
โอ้เมดูซ่า
อะไรวะ
ท่านเหรอ
เอ้ยเมดูเซ่มามีของอะไรอยากให้ฉันไหมอะนั่นมันตัวอะไรอะไอ้นี่ไม่ได้อะไรอะไอ้ที่มันอยู่อะไอ้ถุงเงินอะ
เลพิคอนน่ะเหรอ
เออทำไมมาตีฉันอะ
เฮ้ยท่านออกมาดูอะไรก่อน
แป๊บแป๊บแป๊บเก็บของกัน
มินเนี่ยนทำไมตอนนี้มีเสียงกลองโอ๊ยตื่นแล้ว
อะไร
โอ๊ยตื่นแล้วเอ้ยไม่เอาไอ้นี่ได้ไหมแคดดี้แมนเนี่ย
เอ้ยอุดนี่แกหลับเป็นตายเลยเนี่ย
สวัสดีครับป้าสา
เนี่ยจานข้าวบนโต๊ะไงกินไปดิ
ป้าสาหนูขอซื้อด้วยแกะทั้งตัวนะนี่ งำ
คุณ
อ้าวน้องก็มาเอานี่สิ
ขอของหน่อยนะมินเนี่ยนเราไปดูด้วยกันว่ามันทำอะไรกันมันมีแผนอะไรจะทำอะไรวันต่อไป
ท่านว่าแต่วันต่อไปจะทำอะไรดี
เลดแคมป์ต่อไปที่อยู่แคมป์เมื่อกี้
แล้วเหรอ
ไม่มียานพาหนะให้เหรอมินเนี่ยนขอมาสักตัวได้ไหมอะ
มาอะไรไม่มี
Hello again.
โอเมลูเซ่มาหาอาหารให้กับเหล่าประชาชนด้วยที่อดอยากเพราะว่าพวกนั้นมัน raid ไปหมดเลยมันรีดไถด้วยความเย็นชา
ก็ลืมไปเลยว่า บ้านน้องมียูนิคอร์นเนี่ย
บ้านน้องมียูนิคอร์น
มินเนี่ยนหายไปแล้วมินเนี่ยน <laughs> บินตาม
ใช่ป่ะยูนิคอร์นที่สวยงามจริงๆเขานั่นมันช่างสุดยอดไปเลยว่าแต่ยูนิคอร์นปล่อยสายฟ้าได้ไหม
ถึงแล้วโอ้โหแล้วอะไรมันมาดักอยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ยเอ้ยแปลงร่างเลย เฮ้ยเฮ้ยผีอะไรวะแอนนาเบลเหรอแอนนาเบลเหรอ
นั่นสิ เอาเฮ้ย golem
โอ้ยร้อย
โอ้เลยที่ว่า
เฮ้ยนั่นมัน golem ตัววันก่อนนี่นะ